สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหญิงเล็กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมี เจ้าตัว Isuzu All New 1.9 ปี 2020 นะคะ ก็คันนี้นะคะจะเหมาะสำหรับวัยรุ่นยุคนี้เลยนะคะ เพราะว่าแต่งซิ่งให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับ Isuzu D-MAX 1.9 S ปี 2020 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กเวลขอบ 18 ส่วนยางนะคะ เราจะเปลี่ยนให้หมดทั้ง 4 เส้นก่อนส่งมอบ แล้วก็ฟิล์มเราก็เปลี่ยนใหม่ให้ทั้งคันค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ลูกค้าเก่าก็ใส่ค้ำหลังมาให้ด้วยค่ะ ส่วนภายในคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยแต่ง มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้ว เป็นจอทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ส่วนเบาะด้านหน้านะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ จะกว้างขวางสะอาด แล้วก็นั่งสบายๆมากเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่โตโยต้าชัวร์หรือโทรหาเลขตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมรีวิวนะคะ ขอบคุณค่ะ